สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปลูกพืชนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือนห้ากันแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนที่เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ แต่ว่าพืชที่เราปลูกนั้นคือเราจะซื้อเอาต้นพันธุ์จากที่เขาเพาะจำหน่ายนะคะ เอามาปลูกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกด้วยเมล็ดนั้นจะไม่ทันต่อการเก็บผลผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องซื้อจากร้านนะคะ มาปลูกได้เลย วันนี้เราจะปลูกถั่วลิสงแล้วก็มันเทศค่ะ หรือมันแก้วบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นต้นฟักทองนะคะ ที่เขาแถมมาหลังจากที่เราซื้อต้นมันเทศเยอะเขาก็เลยแถมมาสี่ห้าต้นนะคะ ก็เลยเอามาปลูกค่ะ ก่อนปลูกก็ต้องรดน้ำให้พื้นดินชุ่มก่อนนะคะ แล้วค่อยปลูกค่ะ ถ้าไม่รดน้ำมันก็จะตายเหี่ยวตายนะคะ การทำการเกษตรในเกาหลีนะคะ ในช่วงเดือนห้าสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดนะคะ ก็ปลูกได้เลยค่ะ ต้นที่เราเห็นนี้ก็เป็นต้นซุกนะคะ เป็นพืชที่เกิดเองตามธรรมชาติ สามารถทานได้นะคะ ดอกไม้ตอนนี้ก็เริ่มจะร่วงโรยแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นถั่วลิสงที่เราซื้อจากร้านค้านะคะ ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่ปลูกไว้เรียบร้อย ก็พร้อมที่จะลงปลูกได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำต้นพืชลงไปปลูกค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำอีกเลยค่ะ วันนี้เราก็มีผู้ช่วยในการปลูกพืชเร็วมากนะคะ ปลูกแกปลูกพืชเร็ว ปลูกคนเดียวเสร็จเลยนะคะ แม่จินฮีเป็นคนเอาออกจากหลุมปลูกแทบไม่ทันเลยนะคะ ต้นพืชที่เราซื้อมาปลูกที่เจริญเติบโตเร็วให้ดูที่ระบบรากของเขานะคะ รากนี่จะขาวสม่ำเสมอนะคะ จะไม่มีสีน้ำตาลเลยค่ะ เมื่อปลูกลงดินแล้วสามารถติดเร็วไม่ต้อง คือจะไม่ตายเลยนะคะ บางคนเขาก็ใช้เมล็ดลงมาปลูกที่หลุมเลยนะคะ แต่ก็ใช้เวลานานนะคะ เก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนสิบเอ็ดนะคะ แต่เราซื้อต้นพันธุ์มาปลูกได้เลย เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วประมาณเดือนสิบก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราซื้อต้นพืชที่เขาเพาะแล้วนี่มันแพงนะคะ ถ้าเราต้องการราคาถูกเราก็ต้องซื้อเอาเมล็ดพันธุ์ เอาเมล็ดมันมาหยอดถึงจะปลูกได้เยอะนะคะ แล้วก็แต่มีข้อเสียคือกว่ามันจะเกิดก็ใช้เวลานาน การปลูกพืชนี่ก็มีข้อดีข้อเสียแล้วแต่เราจะถนัดแล้วแต่เราจะชอบปลูกแบบไหนนะคะ อันนี้คือต้นข้าวโพดค่ะ ต้นข้าวโพดนี้แม่แม่ย่าแกมาเพาะไว้ตั้งแต่เดือนเดือนสี่ต้นเดือนสี่นะคะ ก็เอาเมล็ดลงมาหยอด ทีนี้มันก็ขึ้นเยอะนะคะ ประมาณ ห้าหก ต้นค่ะ เราก็จะมาทำการถอนต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ ถอนออกให้เหลือแค่สองต้นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เยอะต้นพืชมันก็จะแย่งอาหารกัน มันก็จะทำให้ได้รับผลผลิตที่ไม่ดีนะคะ ได้ผลลีบผลเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาถอนออกนะคะ ถอนทิ้ง ข้าวโพดเกาหลีนี่ก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เป็นข้าวโพดสีขาวก็คล้ายๆกับบ้านเราแต่ฝักใหญ่มากนะคะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ เป็นสีสีม่วงก็มีนะคะ แต่ก็มันจะฝักเล็ก อันนี้ที่เรานำมาปลูกนี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ ฝักใหญ่ อันนี้คือต้นที่เราถอนออกมานะคะ เสียดายก็จะนำไปปลูกแซมด้านข้างนะคะบริเวณกลางทุ่งนานู่นก็จะเห็นรถดำวิ่งตลอดเวลานะคะ เขากำลังจะทำการขนดินนะคะ ขนดินจากภูเขา เอามาถมที่นาให้ฟรีนะคะ ซึ่งเป็นดินภูเขาที่กำลังทำการปรับพื้นที่จะทำการปลูกสร้างนะคะ ก็เลยหาที่ทิ้งดินไม่ได้ ก็เลยต้องเอามาทิ้งที่ทุ่งนาค่ะต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปปลูกต้นมันเทศนะคะ วันนี้เราซื้อต้นมันเทศมาสามมัดใหญ่ๆนะคะ มัดหนึ่งร้อยต้นนะคะ มัดละหนึ่งร้อยต้น เราจะปลูกสามร้อยต้นค่ะ ก็นำมาปลูกในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะ เราใช้เหล็กแหลมที่เป็นปากแฉก คีบเอาลำต้นมันเทศนะคะ แย่ลงไปในดินให้ลึกที่สุดนะคะจากนั้นเราก็ใช้น้ำในเหยือกนะคะ เพราะว่าเหยือกปากเล็กค่ะ ก็ใช้น้ำหยอดลงไปในหลุมที่เราปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบด้านข้างต้อมๆให้ดินแน่นนะคะ เพื่อให้รากพืชสัมผัสกับดิน แล้วก็ดินก็จะแน่น ก็จะทำให้พืชนั้นสามารถติดได้เร็วนะคะ วิธีการปลูกแบบนี้ติดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ได้นำเอาวิธีการปลูกพืชหลากหลายชนิดมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็นำบรรยากาศกลางทุ่งนามาฝากด้วยนะคะ หวังว่าคงชอบกันนะคะ ค่ะก่อนจากกันก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ